ไทยอะค่ะได้พัฒนาศักยภาพด้วยการใช้เทคโนโลยีหรือว่าการใช้เครื่องจักรอะนะคะเข้ามาทำเพิ่มมูลค่าให้กับงานที่เรากำลังจะส่งออกทำให้เขาไม่ต้องเดินทางออกไปนอกประเทศ ไม่ต้องออกไปชมงาน exhibition ที่ต่างประเทศ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราเชิญชวนผู้ประกอบการจากทั่วโลก เอาเทคโนโลยี เอาเครื่องจักร เอา chemical หรือว่าเอาทุกอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในงานไม้และเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เข้ามาไว้ในงานนี้เลย ดังนั้นค่ะ แค่คุณมาในงานนี้มีครบเลย ไม่ต้องไปที่ประเทศไหนเลยค่ะ
Yeah, what highlight is next exhibition? What highlight?
The highlight.
Okay, the highlight of the exhibition, okay, apart from the exhibitors, we also organize business matching between the exhibitors and the buyer. We also have conference and seminars talking about the latest market trend, the latest technology, and apart from the conference, we also have a master class, carpentry master class, which we work with various Thai vocational institute, okay, to help to conduct this master class to upgrade the skill of Thai carpenters.
ก็คือไฮไลท์นะคะ นอกเหนือจากผู้ประกอบการที่นำสินค้าและเทคโนโลยีเข้ามาแสดงค่ะ เรายังร่วมมือกับหลาย ๆ ภาคส่วนในการจัดสัมมนา จัดเวิร์กช็อปคลาสแล้วก็มีในส่วนของกิจกรรมที่เราเขาเรียกว่าทำเพื่อสังคมอะค่ะรายได้ส่วนหนึ่งจากการขายบูธหรือว่าจากการที่เราได้จากสปอนเซอร์ค่ะ เราจะนำไปช่วยปลูกป่าค่ะ ด้วยร่วมกับภาครัฐในการทำโครงการนี้ค่ะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ด้วยค่ะ
ท่านเชิญชวนเกี่ยวกับเข้างาน
ค่ะก็เดี๋ยวปุ๋ยขออนุญาตเริ่มก่อนเลยนะคะปุ๋ยนะคะในนามของผู้จัดงานค่ะ ต้องบอกว่าเรามีความตั้งใจมากๆที่จะจัดงานนี้ให้เกิดขึ้นนะคะมากกว่า 10 ปีแล้วค่ะ ที่ประเทศไทยไม่มีการจัดงานที่รวบรวม machinery หรือว่าอุปกรณ์สำหรับเฟอร์นิเจอร์และงานไม้ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในอุตสาหกรรมค่ะ ให้เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มาในครั้งนี้วันที่ 18-20 กันยายนนี้นะคะ ต้องรอไปอีก 2 ปีค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้จัดงานนี้ทุกปีนะคะ เราจัดงานนี้แบบปีเว้นปี ดังนั้นค่ะ 3 วันนี้ค่ะ เป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญมาก ๆ ที่อยากจะเรียนเชิญให้ทุกท่านเข้ามา ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีหรือว่าเครื่องจักร แต่ว่ายังสามารถเข้ามา upskill มา up ความรู้จากกูรูที่เราได้เรียนเชิญมาให้ความรู้ค่ะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ การเข้างานไม่มีค่าใช้จ่ายทุกเวิร์กช็อปไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ทุกความรู้ทุกสัมมนาที่เราได้เรียนเชิญวิทยากรมาจากทั่วโลกค่ะ ทั้งภาคภาษาไทยภาคภาษาอังกฤษไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ก็ขอเรียนเชิญแล้วก็อยากให้ทุกท่านมากันจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ